มันก็สลับกันอ่ะมีมีมีเรียนเรียนเล่นเล่นนอนนอนกินกินเอ่อทำทำไมสบายจังหรอก็สามเดือนแล้วซิ่วเขาทำอะไรกัน อยู่บ้านป้องกันใส่แมสเราไปไหนด้วย ยินดีต้อนรับโฮโมเซเปียนทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมเกมจากช่อง igamecreator นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของชีวิตหลังซิ่วของผมนั่นเองนะครับเป็นเด็กซิ่วเนี่ยวันๆเนี่ยทำอะไรแล้วก็ชีวิตหลังซิ่วของเด็กซิ่วเขาทำอะไรกันเออเออประมาณนั้นแต่ว่าบอกก่อนนะก็คือ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นคำเตือนตรงนี้นะครับแบบตัวใหญ่ๆเบ้งๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นแบบ ฟับนี่มาแล้วหนึ่งเออนี่อ่าอ่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็คือเป็นแค่ผมจะพูดแค่เรื่องของผมคนเดียวนะอย่าไปเหมารวมนะว่าเด็กซิ่วทุกคนต้องมาทำตัวแบบกูนะครับทุกคนก็ตามนั้นนะโอเคไปก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ยผมก็จะขอขอบคุณ เจ็ดสิบห้า subscriber ของผมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับก็ผมเนี่ยซิ่วมาตั้งแต่เดือนกุมภาประมาณสามเดือนได้แล้วประมาณสามเดือนนิดๆได้แล้วแหละก็ประมาณนั้นก็แล้วแต่คนนะครับว่าเด็กซิ่วแต่ละคนเนี่ยเขาทำอะไรกันสำหรับผมนะครับก็ดูซีรีส์อาบน้ำนอนกินขนมเรื่อยเปื่อยนะไปตามภาษาเด็กขี้เกียจนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเออมันไม่ได้ขนาดนั้นเออผมนะครับไม่ได้ไปจริงจังกับ ที แคส ระบบ ที แคส ของไอการศึกษาเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้จะสมัครมปิดเหมือนเด็กซิ่วคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะที่เขาช่วงที่เขาซิ่วออกมาเนี่ยเขาก็จะอ่านหนังสือกันใช่ปะอย่างเพื่อนผมเนี่ยซิ่วเหมือนกันเพื่อนอ่านหนังสือก็ช่วงนั้นผมก็อ่านหนังสือเหมือนกันแต่มันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของหนังสือพัฒนาตัวเองซะมากกว่าใช่ไหมเรื่องของการลงทุนเรื่องของอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็มันก็สลับกันอ่ะมีมีมีเรียนเรียนเล่นเล่นนอนนอนกินกินเออแป๊บแป๊บเผลอเผลอแป๊บเดียวสามก็สามเดือนแล้วเนี่ยแหละทุกคนก็ประมาณเนี้ยแทนที่เออคือผมเนี่ยคือผมอ่ะไม่ได้จะเข้ามปิดไงผมจะไปมมรามนะมเปิดก็เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ไปจริงจังในส่วนนี้เท่าไหร่ก็เลยเอาเวลาตรงนั้นอะมามาลงกับตรงอื่นแทนสำหรับคำถามที่เนี่ยว่าเด็กซิ่วเขาทำอะไรกันเอ่อทำทำไมสบายจังหรอก็มันแล้วแต่เป้าหมายคนนะว่าเด็กซิ่วคนนั้นคนที่เขาซิ่วมีเหตุผลว่าอะไรอะไรไงเราก็ผมมองว่าการซิ่วแม่งไม่ได้แย่นะประมาณนั้นแล้วก็ผมมองว่าดีซะมากกว่าด้วยซ้ำแต่ก็มันแล้วแต่คนนะครับบางคนเขาเลือกถูกแล้วแต่ผมมันไม่โอเคกับเส้นทางที่ผมเลือกมาก่อนเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจซิ่วเราจะไม่เสียใจกับเส้นทางที่เราเลือกเดินนะครับ มาถึงจุดๆนี้นะครับก็ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงพฤษภาคมรู้สึกตอนเนี้ยเพื่อนๆของผมที่อยู่มเก่านะฮะก็กำลังเรียนซัมเมอร์กันอยู่กำลังเรียนซัมเมอร์นะครับก็ <coughs> รู้สึกจะเรียน drawing ด้วยถ้าคุณดูคลิปล่าสุดรู้สึกวันเนี้ยวันเนี้ยคือวันที่เอ่อยี่สิบห้านะวันนี้คือวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับก็คลิปวันเนี้ยมันมีคลิปใหม่ลงก็คือคลิป ไอเกมกับอะไรวะไอเกมกับชีวิตมหาลัย part ที่สองนะครับเรื่อง part นี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของ drawing นี่แหละแล้วก็ลองไปฟังฟังกันได้ใครยังไม่ได้ฟังก็กดตัว i ตรงนี้ใช่ตรงนี้ตรงนี้แหละฟังเฉยๆก็ได้นะเอออยากเล่านะประมาณนั้นโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆไอเกมกับชีวิตหลังซิ่วเนี่ยมันไม่มันมันไม่ได้มีอะไรเลยครับทุกคนมันก็เออหลักๆก็คือผมก็อ่านหนังสือแล้วก็เรียกว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทั่วไปนะแต่ว่าไม่ได้อ่านหนังสือเรียนเลยนะสาม สอง หนึ่ง ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามมาตลอดเลยนะครับก็ตอนนี้ก็จบแล้วโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครดูใน Facebook ก็กดแชร์ไปนะครับใครดูใน YouTube ก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะ กดกระดิ่งกระดึงกระดึงกึ่งกึ่งนะฮะแล้วเราก็จะค่อยกระดึบกระดึบกระดึบกันไปจนถึงร้อยซับนะฮะสำหรับตอนนี้ก็ ไปแล้ว
Wow.